ส่วนสูงนะครับก็เปิดเครื่องมาปกติแต่แล้วก็ถ้าไม่มีรูปลำโพงตรงนี้ให้กดเปิดมาก่อนครับปุ่มปุ่มไว้นะครับอ่าเปิดมาก่อนนะแล้วก็ทําการปิดนะครับเสร็จแล้วกดปิดครั้งกดปิ้นครั้งแล้วกดเปิดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กดสี่ครั้งครั้งที่ตอนที่สี่นะครับส่วนสูงจะขึ้นนะครับอ่าทีนี้ถ้าเกิดอ่าส่วนสูงเกินก็ให้ลดค่านะครับ ลดค่าลงมาใช้ปุ่มยูนิตนะก็ลดตามลดหรือเพิ่มตามจำนวนที่เกินหรือขาดนะครับอ่าเสร็จแล้วอ่าโอเคพอเสร็จแล้วนะครับก็ให้ถอดทักออกเลยนะครับเป็นการแควสูงๆนะรอเครื่องดับนะครับแล้วก็เปิดใหม่นะ ดึงดึงร้อยห้าสิบเลย,ยเ,เลง็งเล็งด้วยนะ,อ,อ,ะอันนี้เป็นการเทสสูงนะครับด้วยด้วยไม้แบบพิเศษอ,อ่ะเ <100. S 1> นี่ยนะครับผม